ฮันนี่รักเบสมากหลังจากเล่นละครด้วยกัน ล่าสุด ฮันนี่ ภัสสรซึ่งเป็นดาราชื่อดัง ได้โพสต์ภาพบรรยากาศกับสาวเบสรักวนีคำสิงห์ซึ่งแน่นอนค่ะว่างานนี้ดูน่ารักอย่างมากเลยทีเดียว เพราะฮันนี่เองก็ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ของสาวเบส และได้ถ่ายคู่กับสาวเบสสุดน่ารักและดูสนิทสนมกันอย่างมากเลยทีเดียว พร้อมกันนี้ยังถ่ายโปรโมทให้กับสาวเบส และถ่ายบรรยากาศที่แฟนคลับมากมาย มาให้กำลังใจสาวเบสถึงกองถ่ายละครนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าฮันนี่ก็ได้ระบุข้อความประกอบคลิปวิดีโอว่าก่อนจะได้ดูตอนจบวันนี้ผอ.อยากบอกทุกคนว่าถึงครูขวัญข้าวจะโวยวายใส่ผอ.แค่ไหน แต่ผอ.ก็ให้อภัยเพราะครูขวัญ เพราะครูขวัญมีกันแดดที่ดีกับ เอฟ ซี ที่น่ารัก ขอบคุณน้องเบสกับคุณแม่ที่มีกันแดดที่ดีมากๆมาให้ใช้นะคะ ใช้ดีมากๆจริงๆค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักของน้องเบสที่มีอาหารอร่อยๆมากมายมาให้ทานกันที่กองถ่ายด้วย ลูกๆหม่ามี happy ทุกคนเลยค่ะ เรื่องหน้าขอจัดให้หม่ามีได้เล่นกับน้องอีกนะคะ คืนนี้ดูตอนจบกันให้สนุกนะคะทุกคน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าถ้าพูดขนาดนี้แล้วก็รู้เลยค่ะว่าสาวเบสทั้งสวยทั้งเก่งใครๆก็อยากทำงานด้วยทั้งนั้น และมีความอบอุ่นจากแฟนคลับที่มอบให้กับนักแสดงที่เล่นร่วมกันแบบนี้จนถึงขั้นขอร้องอยากเล่นด้วยกันอีก ฉะนั้นก็เป็นเครื่องการันตีได้เป็นอย่างดีจริงๆค่ะ ว่าสาวเบสนี่แหละค่ะ คือนางฟ้าของวงการบันเทิงตัวจริง ขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์และฮันนี่ภัสสร
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ